สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโชว์ของ สินค้าแบรนด์เนมเป็นของฟุ่มเฟือยโปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจซื้อ แต่เมื่อเข้าช็อปไปแล้วสติมักจะหายไปหมด แล้วดีไม่ดีดูเทปนี้จะยิ่งสติหายกว่าเดิม เพราะตอนนี้เราอยู่กับน้องออน sf brandname ค่ะ
เย้สวัสดีค่ะพี่นัทไม่ได้เจอนานมาก
สวัสดีค่ะ สวยมาก
ขอบคุณค่ะมาออฟฟิศใหม่พี่นัทตื่นเต้นมากมาคนแรกดีใจมาก
ผิวพรรณเนาะ ประเดิมประเดิมมุมนี้มีคนมาว่าน้องออนมีกระเป๋าแบรนด์เนมเป็นพันใบ
ประเดิม
อ้าวเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ในร้านนะในร้านในร้าน
ตั้งแต่เคยเจอคนรู้จักมามีเพื่อนมา อย่างนี้คือคนที่มีกระเป๋าแบรนด์เนมเยอะที่สุดแล้วเพราะทั้งของส่วนตัวแล้วก็หน้าร้านด้วยแกเป็นพันใบอะทุกแบรนด์บนโลกใบนี้
ของใช่ เห็นจนแบบเบื่อแล้วอะเห็นจนแบบไม่อยากซื้อแล้วตอนนี้ซื้อน้อยลงมากพี่นัทจริงๆคือ
<laughs> ใช้คำว่าซื้อน้อยลง
ซื้อซื้อน้อยลงน้อยลงจริงๆใช่ปะใช
มาเอางี้ค่ะขอขอคร่าวๆว่าเคยซื้อของแบรนด์เนมอะต่อเดือนอะประมาณเดือนละกี่บาท
่ เอาที่มากสุดสองล้าน
ฮะ
<laughs>
บ้านหนึ่งหลังซื้ออะไรอะ
hermes
เราได้มากี่ใบ
สองใบ
โอ้โห
โอ้
เทปนี้นะบอกเลยนะคะนอกจากการเมาส์มอยเอาแบบบันเทิงแล้วเนี่ยคนดูจะได้สาระในเรื่องของการแบบเลือกกระเป๋าอีกเยอะเลยเพราะว่าน้องออนเป็นผู้หญิงที่มีกระเป๋าแบรนด์เนมผ่านมือเป็นพันใบอะวันนี้เดี๋ยวจะต้องขอเคล็ดลับเวลาจะซื้อยังไงให้มันคุ้มหรือว่าการที่เราจะมีกระเป๋าแบรนด์เนมสักใบเนี่ยมันควรตัดสินใจจากอะไร
แน่นอน ได้ ได้
งานวันนี้น้องออนเอาอะไรมาโชว์บ้างคะ
ก็นี่เลยก็ประมาณสามใบอะไรอย่างเงี้ยคืออันที่ใช้บ่อยที่สุดหายากที่สุดแล้วก็เพิ่งซื้อมาใหม่
งั้นพี่ขอเริ่มจากใบที่ซื้อมาล่าสุด
ได้เลยพี่นัทก็คืออันนี้
ค่ะ
มันคือกระเป๋าเข็มขัดใส่ประมาณนี้นี่แล้วเราก็สามารถใส่ของได้จริงๆอ่ะมันมีสองไซส์มันมีไซส์นี้ที่เป็นแบบใส่การ์ดได้ดูมีประโยชน์หน่อยใส่แมส
ค่ะ ค่ะ มีประโยชน์หน่อยแปลว่ามีไม่มาก
<laughs> มีประโยชน์หน่อยใช่มีประโยชน์หน่อยแต่อีกอันนึงพี่นัทไซส์ประมาณเนี้ยแค่เนี้ยใส่ AirPods
ไม่มีประโยชน์
ไม่มีประโยชน์แล้วคือแปดหมื่นกว่าเก้าหมื่น
โห
เราก็เลยเออเอามีประโยชน์หน่อยว่าเพิ่มมาอีกหมื่นนึงโอเคเอาแบบ
อ่ะใบนี้อยู่ที่
ประมาณเก้าหมื่น
อันนี้ก็คือเป็นคอใหม่เลย
ใช่คอล่าสุดเลย
เป็น belt bag จาก Chanel นั่นเองนะคะทำไมถึงซื้อใบนี้
ใช่ตอบ ก็เห็นคนใส่ในคอลเลกชันล่าสุดอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราชอบแล้วก็พอไปจับของจริงอ่ะเฮ้ยสีดีอะไรดีแล้วรู้สึกว่าสีขาวอ่ะมันเข้าได้กับทุกชุดพี่นัทแล้วเวลาวันไหนที่เราแต่งตัวเรียบๆอ่ะ
เออ
belt bag เป็นสิ่งที่ควรมีมากเพราะว่าบางทีเฮ้ยมันทำให้ไอ้ตรงนั้นน่ะชุดมันไม่เรียบ
เออ
เออแล้วมันดูเป็นแบรนด์เดียวมันมันตะโกนว่า Chanel เออ
<laughs> เหมือนกันเป็นคนชอบซื้อกระเป๋าที่โลโก้ชัด
ตะโกน
ซื้อโลโก้ใหญ่ๆเพราะอะไร
ให้คุ้มพี่นัทให้คุ้มให้คนรู้
ใบนี้มีข้อดียังไงอีกบ้างฮะ
คือวัสดุมันดีเออแล้วมันคุ้มมันทำให้เราแต่งตัวตัวเองแบบเออง่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วข้อดีคือเวลาเราขี้เกียจเปิดเป๋าตังค์ในกระเป๋าอีกทีนึงใช่ปะใส่เหรียญอะไรก็คือใส่ได้
ค่ะ
สมมติว่าเขาต่อแถวอยู่เฮ้ยอยากใส่เหรียญก็คือใส่ได้เลยก็ข้อด
ซื้อมาเก้าหมื่นเอาไว้ทำไมนะ
ีใส่เหรียญ <laughs> แต่ถ้าสมมติเล่นมากก็อาจจะรั่วลงมาทางนี้ได้
<laughs> Detail มันน่ารักมากคือตัวนี้ก็จะเป็นหนังคาเวียร์เนาะ
<laughs> น่ารัก ใช่หนังคาเวียร์สีขาว
สีขาว โลโก้ chanel สีดำ อันนี้คือใหม่มากจริงๆ เชื่อเลยเพราะว่าพลาสติกยังอยู่
ยังไม่กล้าแกะอ่ะพี่นั
เหมือนกัน
ท
เวลาใบที่เพิ่งซื้อมาใหม่มากๆ
ยังไม่กล้าแกะเออ
จะไม่อยากแกะพลาสติกอะไรเลย
นอนปล่อยให้มันลอกไปเอง
ไหนน้องออนลองสะพายให้ดูหน่อยได้ไหม
ได้พี่นัทแต่จะบอกว่าพลาสติกพวกเนี้ยไม่ใช่ว่าแบบปล่อยให้มันลอกไปเองขนาดนั้นนะ บางทีเก็บไว้อะกลาย
นานไปคราบกาวมันจะติด
ใช่ก็ต้องสปาแพงอีกทีนี้
อืม
นี่ใส่ก็จะประมาณนี้นี่
ไหนไหนไหนลูก อ๋อ
สวยเก
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
๋ๆน่ารักเห็นปะ
อุ้ยแล้วตรงสายอ่ะ ก็คือมีเอกลักษณ์ของ chanel ก็คือเป็นโซ่ที่ร้อยไปกับหนัง
ใช่วัสดุมันดีมาก
เออ อย่างใบเล็กๆนี้น้องออนได้ใช้บ่อยไหม
ไม่บ่อยอะค่ะ
คิดว่าจะได้ใช้กี่ครั้ง
น่าจะประมาณห้าครั้งก็พอแล้ว
พี่เข้าใจนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมของแบรนด์เนมอ่ะ
เออ
มันจะมีบางใบซื้อมาเพื่อใช้บางใบซื้อมาเพื่อโชว์
กับซื้อมาเพื่อ ใช่เพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเองอะ
ว่าแบบกูมีละ
เออ ครั้งหนึ่งฉันเคยทำงานแล้วได้อันนี้เว้ยพอละอะไรอย่างเงี้ย
เออสำหรับน้องออนคือคนที่ผ่านกระเป๋าแบรนด์เนมอะมาเป็นหมื่น ใบไหนหายากที่สุด
ใบนี้ นี่คือ Dior Art นะคะ คือขั้นกว่าของคำว่า Limited พี่นัท
เป็น Lady Dior รุ่นที่มันเป็นงานศิลปะ
ใช่ พี่นัท Lady Dior เขาจะมี
เออ
Original มีหนังนู่นนี่นั่น
เออ
ข้ามขั้นขึ้นมาก็ Limited ข้ามขั้นกว่า
อ่ะ
Limited คือเรียกว่า Dior Art เขาจะไป collab กับพวก
ศิลปิน
ศิลปินต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ปีแล้วแต่ปี ปีหนึ่งมีแค่ไม่กี่อัน
เอาจริงๆนะ ส่วนตัวนัทอะเคยไปดูนิทรรศการ
หนักมาก
Lady Dior ที่เกาหลี รู้เลยว่ามันแพงมากแล้วมันจะไม่ได้ขายให้กับทุกคนด้วย
ใช
คือตอนนี้ฉันตกใจมากว่ายายออนเอามาได้ยังไง
่ หามาได้ทุกอย่างบนโลกนี้
ได้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ลูก
ก็ได้มาเมื่อปลายปีที่แล้ว ก็คือมีคนเอามาขายนี่แหละ
ค่ะ
sf brandname เราก็เลยซื้อมาเลย
อ๋อ
แต่ว่าเวลาออนซื้อของร้านตัวเองออนไม่ได้ซื้อต้นทุนออนจะบวกเพิ่มไม่งั้นก็คือขาดทุนเละเลยพี่นัท
อ๋อเออ ก็เลิศนะเออ
เออคือร้านก็ได้กำไรเราก็ได้ของถูกเออ
อ๋อ Lady Dior Art รุ่นนี้เท่าไหร่
สามแสนกว่า แพงมากใน Lady Dior
คือ Lady Dior ปกติอะค่ะ ก็ราคาก็จะสูงอยู่แหละก็แล้วแต่หนังเนาะ
แพงมาก
ก็จะอยู่ที่ประมาณแสนนิดๆเออ
ใช่จะแสนแสนห้าประมาณเนี้ยอืม
พอมาเป็น Lady Dior Art จะอยู่ที่
สามแสนขึ้นไปถึงห้าแสนแพงมาก
แล้วใบนี้เลิศยังไงบ้างคะ
เลิศก็คือนาง collab กับทางญี่ปุ่นนะคะ ได้ความแบบ inspire มาจากการรักโลกจะเห็นปะมีแบบต้นไม้อะไรเอ่ยพี่นะความยากคือนางทอผ้าด้วยมือ
อ๋อ
เสร็จแล้วมาปักมุกด้วยมือ แล้วคือแต่ละมุกก็คือตามสีผ้า
คือมันเป็นงานคราฟต์มาก ตัว material อ่ะ เป็นผ้าปักมือก่อน
ใช่
แล้วก็เอาเม็ดเลื่อมตรงเนี้ยมาปักขึ้นมาอีก ซึ่งคุณผู้ชมดูตรงเนี้ยจะเห็นว่ามันเป็นสามมิติ
ใช่
เพราะว่าตัวที่ปักอ่ะมันนูนขึ้นมาอุ้ยเราสวยมาก
นูน
ตรงอะไหล่ก็จะเป็นสีเงินรมดำนะคะ
ใช
เนาะ แล้วก็ตรงหูอ่ะเป็นหนังแก้ว
่
เป็น glass skin สีเขียวสวยมาก
มาก
อ๋อสวยจนไม่กล้าใช้
ไม่ได้ใช้เหมือนกันพี่นัทจริงคือแบบสวยมากอ่ะ
เนี่ยคือใบที่เราพูดกันว่าใบเอาไว้โชว์
โชว์ อันนี้ไว้โชว์แล้วก็จะมีสายด้วย
เออ
นี่วัสดุเดียวกัน
ตรงตรงบ่าก็จะเป็น glass skin สีเขียวแล้วก็จะมีโซ่สีรมดำ
ใช่ใช่
นะฮะอันไหนน้องออนลองถือ ใบล่าสุดว่าพีคแล้วใบที่หายากสุดว่าพีคแล้วต่อไปขอเป็นใบที่ใช้บ่อยที่สุดส่วนตัวนะนะใบที่ใช้บ่อยที่สุดก็คงจะเป็นใบที่ถูกทนดีทำไมหัวเราะงั้นน่ะ
มันตรงข้ามอ่ะ แต่ทนทนอ่ะ ทนทนทน
ไม่ก็คือใบที่ใช้บ่อยที่สุดมันน่าจะเป็นใบที่ลุยๆเละ
ดีดี ก็อย่างที่พี่นัทพูดทุกอย่างเลย แต่ว่าไม่ได้ถูก
ๆใบที่หนูใช้บ่อยที่สุดคือ
Hermes
Hermes Birkin
Birkin ใช้บ่อยสุด
ออนแป๊บนึงนะ Hermes Birkin คือถ้าเขาจัด rank อ่ะมันคืออันดับหนึ่งของผู้หญิงหลายๆคน
ใช่
เพราะเป็นใบที่ราคาสูงมาก
ใช่
แล้วตัวพี่เองอ่ะเคยคุยกับตัวเองว่าถ้าจะมีสักใบอ่ะคงจะเป็นใบที่ไปใช้ออกงานปีละครั้งแต่แกบอกว่าใช้บ่อยสุด
แล้วใน บ่อยสุดต้องเล่าก่อนว่าทำไมออนถึงใช้บ่อยหนึ่งคือ Hermes Birkin มันเป็นอะไรที่ออกแบบมาให้เข้ากับผู้หญิงทุกคนบนโลกเนี้ย ไม่ว่าใครจะถือก็เข้าพี่นัทจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องการแต่งตัว
เออ
ใส่อะไรก็คือหยิบออกจากบ้านง่ายๆ ประหยัดเวลา แล้วคิดดูดิแบรนด์ Hermes ผลิต Birkin มาแค่เปลี่ยนสีเปลี่ยนสีก็ขายได้แหละ
ใบนี้หนูได้มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ก็ได้มาช่วงคริสต์มาสปีที่แล้ว ก็ให้รางวัลตัวเองประมาณนี้แหละพี่นัท
ซื้อกระเป๋าแพงๆสักใบสีโกของ Hermes คือกันตาย
กันตายกันตายจริงๆเข้ากับรองเท้าด้วย
แล้วพอมันเป็นสีหายากสียิ่ง mass อะยิ่งหายากก็จะแปลว่ายิ่งแพงใบนี้
แพง
Hermes Birkin ยี่สิบห้าสีโกบักทองราคาอยู่ที่
เอาที่ว่าตอนออนซื้อมา เจ็ดแสนกว่า ตอนนี้ แปดแสนกว่าแล้ว
Oh my god
เวลาขึ้นไม่ได้ขึ้นหลักหมื่นนะคะ
ขึ้นเป็นแสน
ถูกต้องเขาถึงซื้อกันพี่นัทมันเป็นการสะสมเพิ่มมูลค่า
เฮ้ยพีค อันนี้แหละที่เรียกว่าซื้อแบรนด์เนมเพื่อลงทุน
ลงทุน ถูกต้องอันนี้แหละ
เดี๋ยวจะให้น้องออนเล่านิดนึงว่าบางใบมันลงทุนไม่ได้
เอาอย่างนี้ก่อนว่าทุกใบตกหมด
เออ
Hermes ก็ตก แต่คุณต้องเล่นให้ถูกรุ่น พูดถึง Overall ตก แต่ถ้ายี่ห้อที่ใช้งานไปเรื่อยๆ ก็ Hermes นี่แหละที่ตกน้อยที่สุด
ทำไมใบนี้ถึงเป็นใบที่ใช้บ่อยสุด
ใช้บ่อย หนึ่งคือเข้ากับทุกลุคใช่ไหม สองคือมันตอบโจทย์ ถือไปไหนก็รู้ว่า Hermes แล้วสามคือทนแล้วใส่ของเยอะมาก ฉันจะโยนอะไรลงไปก็ได้พี่นัทให้ถืออันนี้ใช้ทุกวันก็คือไม่ได้
เออใช้ไม่ได้
เออแล้วมันไม่ต้องเปลี่ยนกระเป๋าบ่อย เออ ออกจากบ้านก็หยิบเลย
อ๋อ
ออนรู้สึกว่าออนขี้เกียจเสียเวลาการแต่งตัวพี่นัทเป็นคนไม่ค่อยแต่งตัว
ต้องทำใจยังไงอ่ะเอากระเป๋าใบละเกือบล้านอ่ะมาใช้บ่อยถามนิดนึงว่าถ้าจะซื้อ Hermes Birkin ควรจะเป็นไซส์อะไร
แล้วแต่หุ่นพี่นัทอย่างออนน่ะ เอาจริงๆ ออนเหมาะกับไซส์สามสิบเว้ยพี่นัท
เพราะว่า
สูงร้อยเจ็ดสิบ
แล้วใจกูอะอยากมียี่สิบห้ามากไหมโปะไหม
พี่นัทผอมไงได
มาเอาแม่
้
หรือว่าวันเกิดปีนี้ดิฉันจะทุบ
<laughs> ปีละอัน
Hermes Birkin
จริงๆ ปีละอันจบ
ขนลุกอะไม่ไหว
สิ่งที่ห้ามใส่ในกระเป๋าคือปากกาพังนะ เคยเห็นลูกค้าเอาของมาขาย มีประสบการณ์ผ่านกระเป๋ามาเยอะพี่นัทเราเห็นลูกค้าเอากระเป๋ามาขายโอ้โหปากกาแบบมันทำความสะอาดยากมาก
อ่า
สปาก็ไม่เนียนแน่นอน
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อให้ทำสีก็ไม่เนียน
อ๋อ
ตัดปัญหาห้ามเอาปากกาใส่นี่ใส่เสื้อเอา เตือนแล้วนะกระเป๋าแพงๆอ่ะฉันเตือนแล้วนะ
ใบนี้แพงที่สุดปะ
ไม่ใช่พี่นัทมีแพงกว่านี้ เดี๋ยวเอาให้ดู นี่ค่ะคนละสีแต่สีนี้แพงสุดพี่นัทสีขาวๆอย่างเงี้ยแพง
และอันนี้ก็คือเป็น
Hermes Kelly ไซส์ยี่สิบแปดสีแคร สวยมาก
ใบเนี้ยดู classy แต่ใบเนี้ยผู้ดี
พูดดีมาก พี่นัทเชื่อป่ะว่าสีเนี้ยคือแพงที่สุดในบรรดาสีทุกสีแล้ว
อ่ะ เวลาเราซื้อ Hermes เนี่ยเราควรจะแยกสียังไงบ้าง
ทุกคนอาจจะคิดว่าสีดำคือแพงสุดนะ
เออเออเออ
หลาย ๆ แบรนด์มันเป็นอย่างนั้นแต่ว่า
อืม
Hermes ไม่ใช่ สีที่แพงที่สุดคือสีขาวๆ
ค่ะ
ต้องสีแคร์เท่านั้นนะ
อ๋อ
สีขาวสีอื่นไม่ใช่
คือคือมันจะมีขาวโอโม่ก็ไม่ได้ต้องต้องเป็นขาวงาช้าง
ไม่ได้ไม่ได้ ชื่อแคร์เท่านั้น ใช่
สีแคลร์
เท่านั้น ถ้าซื้อ Hermes ก็แนะนำเป็นสี natural tone หน่อยอ่า
ก็จะเรียกว่าราคาไม่ตกเท่าไหร่
ขายได้แน่ๆ อย่างเงี้ย
ยกเว้นว่าถ้าเราเป็นคนชอบสีสีเนี่ยเราก็ต้องทำใจว่ามันอาจจะหายาก
ใช่แต่ว่าถ้าเริ่มต้นอ่ะ เราแนะนำสีดำ เพราะว่าถ้าแต่งตัวสียังไงก็ตามสีดำยังไงก็ได้พี่นัท
อืม ข้าวระหว่างบักเงินกับบักทองเนี่ยราคาต่างกัน
ต่างเป็นแสนเลย
อันไหนแพงกว่ากัน
ทอง คนเล่นทอง
อ๋อ
ส่วนตัวออนมีสองอะไหล่เลย คือมีอะไหล่เงินด้วย เพราะว่าบางทีเราแต่งตัวจิวเวลรี่อาใส่เพชรมันก็ไม่เข้าอ่ะช่วงนี้เราใส่ทองทองอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็จะเข้าใช่ประมาณนี้
มันก็แมทช์อืมก็แล้วแต่วันแล้วใบนี้แพงยังไงนะลูก
สีอย่างเดียวเลยพี่นัท เพราะว่าสีเนี้ยความหายากมันหายากมาก ผลิตมันน้อยมาก
เท่าไหร่นะ
แปดแสนกว่าบาทตอนนี้ อืม ได้มาพร้อมๆกัน
หนักมือเอากลับไปไม่กล้าถือกลัวโอ้ย
แต่ไม่ค่อยได้ใช้พี่นัทนี่แอบมีแล้วเนี่ย เห็นปะ
อ่ะมีรอยเลอะรอยเลอะส่วนใหญ่ใครจะเห็นรู้ปะเจ้าของกระเป๋าคนอื่นอะไม่มีใครเห็นแต่แต่เราจะเห็นแล้วเราก็จะหยุดมองมันไม่ได้ด้วยนะเราจะแบบ
เจ้าของ ไม่เห็นใครดิ เออ แล้วก็เลิกใช้เลย เก็บในตู้
กูเห็นกูเห็นมันเลอะแล้วคนอื่นเห็นไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นงั้นถามหน่อยความต่างระหว่าง Birkin กับ Kelly อ่ะหนูว่าอันไหนในความรู้สึกหนูยังไงบ้าง
ถ้าชอบนะ ชอบ Birkin อะอยากใส่อะไรก็ใส่ใส่ใส่ลงไปพี่นัท
เพราะมันเป็น open แบบนี้
ใช่ แต่ถ้า Kelly เวลาใช้จริงๆอะออนก็เปิดเหมือนกัน คนส่วนใหญ่เขาก็เปิดกระเป๋าอย่างนี้พี่นัทนี่
เออ
แล้วก็ถืออย่างนี้พี่นัทเห็นปะ
ค่ะอ่าใช่ใช่ใช่
แล้วผู้ใหญ่ทักลืมปิดกระเป๋าระวังด้วยนะ ทุกรอบเวลาถือเคลลี่
เออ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  มันเหมือนลืมปิดแต่ทรงเนี้ยมันมันเหมือนตั้งใจ
ลืมปิด มันตั้งใจ
ที่ยังมีความยืดหยุ่น
ใช่ อันเนี้ยมันเป็นทรงแบบเย็บนอก
เออ
เย็บแบบนี้มันก็เลยดูแข็งใช่
มันก็เลยเป็นทรงอืม
แล้วมันเป็นหนังเอฟซัมด้วย มันคนละหนัง จริงๆถ้าอยากได้ลุคแบบนี้
อ๋อ
แต่มาอยู่ในนี้ก็มี แล้วอีกหนึ่งอย่างคือหูอ่ะ อันเนี้ยมันเป็นสองหูใช่ป่ะคะ
ค่ะ
แต่อันเนี้ยหูเดียว เวลาถือมันก็ยิ่งทำให้เหมือนลืมปิดกระเป๋าอ่ะ และนี่เป็นใบที่แพงที่สุดของออนนะคะ Hermes Kelly ไซส์ยี่สิบแปดสีแคร
ได้ทั้งอรรถรสที่นาชอบทำรายการเนี่ยเพราะอะไรปะบางอย่างนาอาจจะไม่ได้ซื้อหรือคนดูอาจจะไม่อยากจะซื้อการเนี้ยก็จะเป็นเหมือนตัวแทนที่ทำให้เราได้ดูอ่ะได้เห็นได้ผ่านตาไม่งั้นอยู่ๆเราจะเข้าไปในช็อปแล้วให้เขาเปิดดูอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ทำให้ดูหวังว่ารายการโชว์ของก็จะเป็นรายการที่ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับของแบรนด์เนมไปแบบพร้อมๆกันถ้าจะมองว่าอวดก็อวดแหละแต่เราอวดแบบสร้างสรรค์
ใช่ ไม่ได้ไม่มีไม่มี ชื่อรายการก็บอกอยู่
โชว์ขอ งถ้าเกิดว่าใครชอบรายการนี้นะคะนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะคะผมแล้วก็รวมถึงวันนี้ดูกระเป๋าทั้งสี่ใบของน้องออนเนี่ยชอบใบไหนกันบ้างก็คอมเมนต์เข้ามาหน่อยวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องออน sf brandname มากๆเลยนะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะพี่นาขอบคุณค่ะ
เลิศมากน้องออนกลับไปได้เลยลูกเดี๋ยวอันนี้วางไว้ตรงนี้เออน้องออนมีอะไรอยากทิ้งท้ายฝากช่องนิดนึง
ฝากด้วยนะคะออนทำช่องของตัวเองด้วยนะคะชื่อช่องออนสมมือไทยก็จะเป็นสไตล์แบบ luxury ก็พาไปช้อปปิ้งบ้างพาไป unbox ของบ้างอะไรเงี้ยถ้าอยากได้ความรู้เกี่ยวกับแบรนด์เนมก็สามารถตามช่องออนสมมือไทยได้ถ้าสนใจสินค้าแบรนด์เนมนะคะแนะนำให้ไป
อืม
follow ไอ จี sf brandname นะรับรองมีสินค้าให้เลือกเยอะมากๆแล้วราคาดีแน่นอน
อืม อ่ะวันนี้เราสองคนลาไปแล้วนะคะกับโชว์ของ
โชว์ของ
อะไรอันนี้อะไรอะใบเล็กมากเลยอะ
Hermes Kelly ไซส์ยี่สิบพี่นัทแพงมากราคาเท่ากัน
เดี๋ยวนะแปดแสนกว่าบาท
ใช่
ส่วนใบจิ๋วนี้ก็
นั่นแหละค่ะ
เอาเอาคืนไปเลยค่ะโอเคโอเค
<laughs> ตอนแรกอ่ะคนไม่ยอมรับพี่นัทใบเล็กฉันไม่เสียตังค์ซื้อหรอกแต่ตอนนี้ราคา up แบบ
เพราะอะไรทำไมแพงขนาดนั้นน่ะ
ก็เพราะมันเล็กนี่แหละพี่นัท
คนลุก
ก็เพราะมันเล็กนี่แหละทุกแบรนด์
ฉันต้องเปิดใจโลกแบรนด์เนมอีกเยอะเลย
ใช่มันใส่อะไรไม่ได้เลย
แต่แพง
แพงมาก
มันก็ยีบ